เนาะเหลนเหลนและหลานมันเกิด เออ
แค่ไหนล่ะ โอ้ย
เอาหลานก็เอาเหลนก่อนเนาะเปิ่นอันเกิด
ดีแล้ว
เออ เกิดมาได้ยังถึง ครึ่งชั่วโมงเตี่ย เกิดมานะวันที่สามเอ็ดกรกฎา แล้วก็หมอเกิดโรงพยาบาลขีลาง แล้วเปิ่นก็เดี๋ยวเปิ่นก็เอาเข้าโรงพยาบาลศูนย์เลยเด็ก
เอาไม้ใส่ปากใกล้ๆปาก
เด็กน้อยนะเออเอาไปโรงพยาบาลขีลางเปิ่นว่า
เออ
หายใจมันเต้นแรง เด็กน้อยนะ หายใจเต้นแรงเออมาได้แล้วจะเข้าโรงพยาบาลศูนย์ เออ นั่นพ่อแม่ก็ให้เอาไป ไปถึงเปิ่นก็สุกแผวปากแผวดัง
อ๋อ
แผวซีละอ่อน เกิดมาได้ย่ำตันหยังเตี่ยอืม
อ๋ออย่างสุกแต่ว่าตาย
เฮาก็ใจดีเนาะเออ เฮาปะโทรมาหาบัวคำกะบัวคำช่วยสวดอิน เหลนน้อยเออกำลังเกิดพอเข้าโรงพยาบาล แตงเออสุกดังสุกหยังอ่ะ
ปลา
ปะบุญทิพย์แหม ขอบุญทิพย์ช่วย โทรอาจารย์ประมวลเนี่ยเออช่วยกันสวด อืมช่วยกันสวดเดี๋ยวนี้ดีแล้ว
เศร้า
ไป ไปหาหมอหมอมนัดไปเพิ่นว่าเส้นเลือดอุดตันแล้ว อืม
ปลา
เส้นเลือดน้องดีแล้วปกติกินนมได้ตามสบายอืม อืมนั่นน่ะอืมแล้วกำกำนั่นแหมอยู่มาได้แหมหลายอะไรนะ
ติดต่อแหมติดต่อ
เออ โอ้ได้ได้เหมือนอะไรนะตัวแล้วก็แม่แหมแล้ว แม่ของน้องนี่นะอ่ะเป็นเลือดตก เออเกิดมาก็เลือดตกอืมทำโมเฮาใจดีดีโทรมาหาบัวคำแหมโทรหาทิพบอกให้ทิพแหม ช่วยสวดมนต์ถึงเตอะ หมอไปเกิดหมอไปเกิดโรงพยาบาลขี่ล้างหมอว่า ผ่าออกไปเจอใส่เส้นเลือดเส้นที่มันคนจับใส่เส้นเลือดผ่านั่นนะ เออแล้วเลือดออกเป็นริมเป็นริม ตก
คนเอาเรียกเอาหมดเลย
เฮาไปหันเหลนหันหลานเนาะใจหายหมด นอนสื่อจัดลาดเลี้ยงอีกสิ เฮาจะบ่ให้บ่ห้องโทรมาหาบัวคำขอให้ช่วยสวดของอมสน ตีสองปลายอ่ะเจ้าสวดถึงข้าเต้าตีสามปลายเออตีสี่เจ้าสวดน่ะ สวดติ๊กติ๊กขอเออขอไปถึงหันเหลนอยู่หลานอยู่หันนะ อีน้องอีน้องสวดนะสวดน้ำเมียวไหนน้อง มันก็ก็งอกหัว มันก็งอกหัว สวดสวดไปเลยเนาะมันมันยังใจดีอยู่ เออกำนั่นหมอเพิ่นนัดไปแหมเพิ่นว่า เอาอันแหม่มไปนัดไปเพิ่นว่าเดี๋ยวนี้เส้นเลือดดีแล้วหมอเพิ่นเพิ่น เพิ่นอุดเส้นเลือดให้แล้ว ขอให้มันอุดตันเจ้าก็สวดมนต์ติ๊กติ๊กอ่ะขอให้เส้นเลือดอันหลานน่ะอุดตันขอตึงลูกตึงหลานนะตึงตึงเหลนตึงหลานนะ เส้นเลือดเส้นนั่นนะเดี๋ยวดีแล้ว ดี หมอวันนั้นออกโรงพยาบาลแล้วหมอเปิ้นว่าเดี๋ยวนี้เส้นเลือดอันดีแล้วเนออุดตันแล้ว ถ้าโมเฮาใจดีโมมีอย่างที่อันนี้แล้วเจ้าก็สวดมนต์ติ๊กๆอะสวดมนต์ขอสวดมนต์ขอ ตึงเจ้าตึงคืนเนาะ แล้วกลางวันนี่มันได้สวดเพราะว่าเลี้ยงเหลน ช่วยกันเลี้ยงนั่นน่ะเออนั่นน่ะช่วยกันสวดเออเกแม่มันสวดตัวเองนั่นน่ะ เออจะอันน่ะเออ มันจะเอียนเนาะเจ้าก็มีอย่างเนาะเจ้า